ช็อกวงการแพทย์ศักยภาพ เอ ไอ จีน ภาพเอ็กโคหัวใจของผู้ป่วยที่มีหัวใจบีบตัวอ่อนอย่างรุนแรง และนี่คือพารามิเตอร์เอ็กโคของผู้ป่วยรายนี้ ซึ่งมีความซับซ้อนมาก นำพารามิเตอร์เหล่านี้ไปให้ เอ ไอ ช่วยประมวลผล ใช้เวลาแปลผลอย่างรวดเร็ว และผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าทึ่งมาก โดยสรุปผลว่าผู้ป่วยมีหัวใจบีบตัวอ่อนอย่างรุนแรง ร่วมกับความดันในช่องปอดสูง และมีหัวใจหนา รวมถึงแนะนำการรักษาตามมาตรฐานได้อย่างถูกต้อง เช่น แนะนำการส่งต่อผู้ป่วยไปทำ Heart Transplant การใส่ เอ ไอ ซี ดี และการปรับยารักษาหัวใจบีบตัวอ่อน แล้วคุณคิดว่า เอ ไอ จะมาแทนที่หมอได้จริงไหมครับ มีความเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับ